สวัสดีพี่น้องสู่คู่ทุกคนครับผมเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้ได้เนื้อมาพี่น้อง เนี่ยเบิ่ง เป็นเนื้อติดมันนิดหน่อยพี่น้องเนาะ ซื้อมา มาแล่เองพี่น้อง เนี่ย แล่ เอามาแล่เอง เอามาตากแดดพี่น้อง บ่มีหม่องตากหรอก เนี่ย เบิ่ง ตากใส่ฝาชีพี่น้อง ง่ายๆ เนาะ เพราะว่าหาหม่องตากยากพี่น้องเนาะ เนาะ มันก็แคบๆ แหน่จักหน่อยบ้านเนาะ เนี่ย เอาวางใส่ราวผ้าไว้นี่เลยพี่น้องเนาะ หาหม่องตากยาก ซื้อมาเฮ็ดเองพี่น้อง หมักเอง หมักไว้กินเนาะ แดดก็บ่ค่อยมีปานใดดอกเนาะ หมักไว้กินเอง ยามอยากทอดเนาะ อันนี้เนื้อแดดเดียวเด้อ บางคนก็บ่กินเนื้อพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง แต่อีสานบ้านเฮาเนาะก็กินทุกอย่าง คนบ้านเฮาก็กินทุกอย่างพี่น้อง มีหยังก็กินพี่น้องเนาะ หมักใส่กระเทียมง่ายๆ พี่น้อง ผงชูรสเนี่ยง่ายๆ เนาะ ใส่เกลือปกติ หมักแบบนัวๆ แบบบ้านเฮาเนาะ ง่ายๆ บ่หยังเยอะพี่น้อง นี่แหละ จริงว่าจะเอาวางใส่ต้นบักนาวนี่แหละพี่น้อง แต่ก็ย้านมันเหี่ย <laughs> นี่ ใส่ฝาชีไว้ ง่ายๆ พี่น้องเนาะ ตามสภาพครับผมเนาะ แห้งง่ายบ่